มาริว วี เจ็ด เฉิดฉายซ้อมใหญ่สัปดาห์ที่ หก กวาดคำชมยกคลาส ครูเงาะบิวนักล่าฝันมโนถึงแม่เรียกน้ำตาท่วมบ้าน AF ชาวโซเชียลลุ้น สอง ต่อ เสาร์นี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ และคะแนนใครเสี่ยงตกเหวมากที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Moments Daily Highlight กับทุกโมเมนต์เด็ดๆ เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นจริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ สิบสอง ครับ และแล้วก็มาถึงวันซ้อมใหญ่ที่เหล่านักล่าฝันทั้ง เก้า ชีวิต ต้องนำสิ่งที่เรียนที่ซ้อม มาผสานกับความรักที่พวกเขามีต่อแม่ ส่งผ่านโจทย์เพลงในสัปดาห์ที่ หก ให้ครูใหญ่และเหล่าเทรนเนอร์ได้ชมและคอมเมนต์ มาดูกันครับว่านักล่าฝันแต่ละคนจะทำโชว์ออกมาได้ซาบซึ้งกินใจสักแค่ไหน
พ่อเป็นดังสายทานกว้างใหญ่ แม่ดังพงไพรคอยเกื้อกูลกันมา
แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
เพลงนี้มันต้องเป็นความรู้สึกอิ่มเอม พอฟังจบปุ๊บแล้วต้องรู้สึกประทับใจ เราไม่ได้มาร้องในฐานะตัวเรา แต่ร้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ร้องแทนคนไทยทั้งประเทศ
แป๊บ <laughs> คือครูจะเซนซิทีฟ
ใช่ครับครู
ของขึ้น ตั้งแต่ในห้องแล้ว หนูรู้ไหมว่าพระราชินีทำอะไรให้กับพวกเราบ้าง ครูอยากให้หนูซาบซึ้งลงไป แต่หนูลองแค่คิดว่าถ้ามันมีโอกาสได้ไปถึง พระเนตรพระกรรณของพระองค์ มันจะดีแค่ไหน
ความสำคัญในการถ่ายทอดเพลงแม่ของคนไทยเนี่ยนะคะ คือง้อมองว่ามันคือการที่นักล่าฝันพูดแทนประชาชนคนไทยค่ะ ถวายไปถึงพระองค์สมเด็จพระราชินีของเราให้พระองค์ได้ทราบว่า มีคนไทยที่เห็นความดีของพระองค์ คนไทยทุกคนโชคดีมากๆ ที่ได้เกิดมาภายใต้ แผ่นดินของพระองค์ ฉะนั้น จึงเป็นหัวใจค่ะที่เด็กๆเหล่านี้จะต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกไปให้ถึงพระองค์ให้ได้ค่ะ
คนแรกเบนหญิงค่ะ
อีกไม่ นานโลกอีลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน
ครูกำลังมองเหมือนกันว่าหนูกลั้นเกินไป
อืม
โดยเฉพาะประโยคที่หนูพูดว่า เอ่อหอบดวงใจเจ็บช้ำเกินทนแต่หน้าหนูยิ้ม
อืม
เรื่องราวมันต้องมีก่อนว่าหนูเจออะไรมาหอบเรื่องราวเจ็บช้ำเกินทนถ้า inner มาด้วยแล้วร้องเพราะด้วยมัน perfect
มันเหมือนให้ให้ความสำคัญทำไมอยู่ดีมาร้องเพลงเสียงนี้มันเหมือนแบบแม่พูดกับเราแล้วเนี่ยมันเหมือนคนรู้ใจที่ชอบพูดภาษาใต้ด้วยกันแล้วมันเข้าใจมันคือไม่ไหวแล้วแม่มันสุดๆแล้วมันถึงพูดภาษานี้ออกมาภาษาบ้านเกิดเราอ่ะเออให้ความสำคัญแบบอยู่ดีมันมันจะได้มีความหมายว่าทำไมถึงพูดคำนี้เป็นภาษานี้เนาะ
ไม่มีมลิสกรรมไม่มีคำซึ้งซึ้งใด
มีนิดๆหน่อยๆแต่แต่ดีขึ้น ดีขึ้นด้วยเมโลดี้ตอนขึ้นมาขอเอา feel ของเสียงเนี่ยชัดๆเลยตรงนี้ออกมานะฮะ
ถ้าเบนบอกว่าเฮ้ยชีวิตเบนเคยพลาดอะไรมาเยอะมากเลยแล้วเบนคิดได้แล้วลองใช้มันกับเพลงนี้ดู น่าจะทำให้ meaning ของเพลงมันออกมากขึ้น
เพลงนี้มันมีความหมายที่มันต้องไต่ขึ้นถ้าอารมณ์ของเราไม่ไม่ร่วมไปด้วยเนี่ยมันก็จะมาไม่ได้
รู้ไหมน้ำนมหยดหนึ่งซึ่งไหลมา
เราว่าโจ๊กเกอร์เข้าใจเพลงแล้วก็ก็อยากถ่ายทอดจริงๆเอาเรื่องราวเราเห็นเรื่องราวเรา
เราเห็นความอยากเล่าของโจ๊กเกอร์
อืมอยากบอกอะไรเงี้ย
ใช่
ก็รู้สึกอินไปกับสิ่งที่โจ๊กเกอร์ถ่ายทอดอะค่ะ แต่ก็แอบลุ้นเรื่องเสียงเนาะ โดยรวม perform ก็ดูสบายตาแล้วก็จริงใจดี
ผ่านไป สาม โชว์แล้วนะครับ แต่ละโชว์ก็มีข้อติชมคละกันไปครับ แต่โชว์ต่อจากนี้เป็นโชว์ที่ได้เสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จากครูใหญ่และเหล่าบรรดาเทรนเนอร์ครับ
ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฝัน
มันไม่ได้มีอะไรยากมากมายเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเวลาไถเวลาอะไรเนี้ยต้องระมัดระวังว่าอย่าช้ามากจนเกินไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะดูเหนื่อยๆไป
คือตอนนี้ กราฟมันนิ่งแรกเรามาอยู่กับเรื่องราวของแม่ได้แต่ท่อนตั้งแต่ตรงนี้ไปคือหนูทำยังไงก็ได้ให้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะที่เขาลืมค่าน้ำนมแม่ไป จำให้ได้ มันจะทำให้ dynamic ของเราในเรื่องของ inner เพิ่มขึ้นมาได้อีก
เราเห็นเรื่องราวนะเราเห็นความสุขเราเห็นความซาบซึ้งมันเห็นแล้วล่ะมันมีแล้วล่ะแต่มันบาง อืมเข้มข้นกว่านี้อีก
ของโฟกัสนะคะก็เหมือนเรื่องราวมันยังไม่ค่อยชัดเจนมันยังบางมันยังไม่เห็นคุณค่าน้ำนมของแม่อะค่ะก็เลยคอมเมนต์ไปให้น้องเขาไปลองไปลองสร้างเรื่องราวเพิ่มมากขึ้นให้มันเพิ่มมากขึ้นจนเห็นถึงบุญคุณของค่าน้ำนมจริงๆอะค่ะ
ดานโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา
ครูชอบเพลงนี้มาก แต่ครูต้องจูนเอาเลยค่ะ ไม่สามารถอยู่กับหนูได้ตลอดทั้งเพลง เพราะว่าไม่เชื่อ ที่ครูรู้สึกว่ามันเป็นการพยายามที่จะสื่อความหมาย แต่ไม่ได้มาจากความเข้าใจจริงๆ
dynamic มันดูวูบวาบเป็นนิดหนึ่งเนาะ เราอาจจะพะวงเรื่องกลัวว่ามันจะไม่นุ่มไม่นิ่ม แล้วก็ไม่ได้ feel มากจนเกินไป เอาคำร้องที่มันชัดๆ แล้วก็ลองสื่อสารดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ของน้องแพรวนะ คือเพลงเป็นเพลงที่เพราะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะสื่อสารออกมา แพรวก็เลยกังวลว่าจะใช้เสียงประมาณไหน พอตอนนี้พอเสียงเขาพุ่งแล้ว มันก็เลยออกมาดังหมดเลยแล้วมันก็แข็ง ตอนนี้คือกลายเป็น control มันไม่ใช่ control มันกลายเป็นหนีบหนีบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะออกมา แล้วก็บางครั้งจะดังก็ดังออกมาเลยโพ่งอันไหนหนีบก็หนีบไปหมดเลย
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่
เรื่องราวเราไม่รู้สึกว่าแม็กโชคดีที่เกิดเป็นลูกแม่ไม่รู้สึกขอบคุณอะตอนนี้มันยังไม่เห็นการโชคดีของแม็กอะตอนนี้เหมือนแบบแม็กเศร้าจังเลยทำไมมันไม่ไม่รู้สึกอยากขอบคุณอะเนาะ
เนื่องด้วยว่าพี่แม็กกระแทกมากจนเกินไป ในการกระแทกตรงนี้ มันดูฟังดูเป็นเหมือนร็อกมากไปนิดนึงแม็กเป็นนักร้องที่ไม่ได้มีไม่มีความถนัดในเรื่องของเสียงมากเท่าไหร่ แต่เสียงเขาพัฒนาขึ้นนะครับในเรื่องของเทคนิคการใช้เสียงเขาพัฒนาขึ้น แต่ยัง apply เอาไปสู่ในไปใส่ในเพลงเนี่ยมันยังไม่ค่อย ลงตัวเท่าไหร่ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเพลงนี้ต้นฉบับเป็น เป็นหลายคนร้อง แม็กก็เลยแบบยังงงๆนิดหนึ่งในการที่จะต้องถ่ายทอดในเรื่องของ dynamic หนักเบาอะไรพวกนี้ เพราะเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเพลงช้ามากเท่าไหร่
ไอ้น้อ รักเราเท่าชีวัน
ด้วยเพลงนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นประโยคคำถาม เนาะแต่เราไม่เห็น question mark direction เราว่าอาจจะต้องชัดเจนมากพอ
พลอยใสติดอย่างเงี้ยยังเยอะอยู่มันแบบเหมือนเหมือนลำเหมือนเราเราไม่ต้องทำมือเลยมันก็ได้ด้วยน้ำเสียงของหนูกับกับเพลงอะไรมันดูเข้ากันดีอะค่ะสำหรับพลอยใสค่ะก็ยังติดทำไม้ทำมือเหมือนโลกการ์ตูนอยู่อะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วโดยรวมก็คือดีขึ้น ด้วย week นี้ไม่ใช่ week ที่มี ท่าเต้นน้องก็เลย concentrate กับการร้องมากกว่า
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังเหลือโชว์ของมาริว วี เจ็ด และโบ๊ท วี สิบ ที่โกยคำชมจากครูใหญ่และเหล่าบรรดาเทรนเนอร์ไปไม่น้อยเลยทีเดียว
บอกว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ และขอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป
ชอบค่ะ
สบายตาดีค่ะแล้วก็เสียงเพราะค่ะโบ๊ทเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเวลาร้องเพลงแล้วดูแบบเออดูน่าสนใจดูน่ามองดูหล่อขึ้นมาเลยอะ
ว่ามันอบอุ่นดี
ครูก็ชอบ
ครูชอบนะ ครูดูแล้วครูเชื่อ แต่ว่าครูแค่อยากจะเพิ่มให้โบ๊ทเฉยๆในตอนท้ายเพราะตอนนี้มันมีมิติเดียวในการที่ยิ้มแม่น่ารักตลกเล่นการสนุก ครูอยากเห็นความจริงจังจริงใจ
ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ๋าแวะเวียนหา
ชอบครับชอบ พอเสียงมาริวที่มันเริ่มใกล้ความเป็นธรรมชาติของมาริวมากยิ่งขึ้นเนี่ย มาริวจะสะกดคนได้ มีอยู่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองที่มันยังติด พี่พงศิษฐ์อยู่นิดๆหนึ่ง
ครูก็ชอบเสียงดังก้องกังวานแล้วก็เสียงพุ่งเลยอ่ะ
ถ้าในเรื่องของการสื่อสารครูชอบเลยค่ะระวังแค่ว่า eyeline ของเราตกเยอะไปหน่อยเชิญทุกคนยืนรับชะตากรรมชะตาบุญ
ที่ที่ชอบนะครับก็เพราะเพราะว่าเห็นถึงวิธีการสื่อสารถ่ายทอดที่ออกมาดีและที่มองลึกไปกว่านั้นนั่นก็คือความขยันในการฝึกและพัฒนาเสียงของตัวเองผ่านเทคนิคณวีคนี้ก็เห็นที่ชัดเจนมากที่สุดก็มอบให้กับมาริวครับผมอีกฝั่งหนึ่งที่จริงสองมันมีสองอันที่แบบเลือกไว้นั่นก็คือ ระหว่างของเบนซ์หญิง กับโบ๊ทครับผมที่เห็นว่าสามารถทำให้เราได้รู้สึก ถึงบทเพลงที่ถ่ายทอดและนำเสนอผ่านเสียงของตัวเองได้ค่อนข้างดี
ตำแหน่งแรกเลยค่ะให้มาริวเหมือนกันสองคนในลำดับรองลงมาก็คือเบนซ์หญิงกับโบ๊ทค่ะ
คนแรกให้เบนซ์หญิงคนที่สอง มาริวค่ะ
สิ่งที่สองคนนี้ทำได้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนลองมองไว้ก็คือความจริงใจที่อยากจะเล่าเรามองว่าเรื่องแม่เป็นเรื่องที่ทุกคนทัชได้เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้แต่ทำยังไงให้คนรู้สึกไปกับเราล่ะ
สำหรับครูนะคะคนแรกนะคะนางรู้อยู่แล้วว่านางได้แน่นอนนางยิ้มมุมปากรออยู่ นางมาริว อันดับที่สองของครูได้แก่เบลและโบ๊ทค่ะสำหรับคนอื่นๆบวกลบเล็กน้อยนะลูกไม่ถึงกับตกมีนแค่ยังไปไม่ถึงบ้างหรือถึงแล้วอยู่ไม่สม่ำเสมอบ้างก็ไปปรับปรุงซะนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะความน่าดูของคอนเสิร์ตในอาทิตย์นี้นะคะก็คือเรื่องของความรู้สึกของเด็กๆที่จะถ่ายทอดให้ถึงคุณแม่ของเขาแต่ละเพลงเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ตรงกับตัวของพวกเขาอยู่แล้วคืออย่างน้อยอยากให้เขาได้ได้เอาหัวใจของเขาออกมาให้แม่ของพวกเขาได้ได้รับรู้ค่ะ
ครูเงาะบิวนักล่าฝันมโนถึงแม่เรียกน้ำตาท่วมบ้าน AF ครูเงาะบิวนักล่าฝันมโนถึงแม่เรียกน้ำตาท่วมบ้าน AF ชาวโซเชียลลุ้นสองต่อเสาร์นี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่และคะแนนใครเสี่ยงตกเหวมากที่สุด กลับเข้าสู่รายการ True Moments Daily Highlights กันอีกครั้งนะครับช่วงนี้มาดูกันต่อครับว่าจะมีโมเมนต์อะไรเกิดขึ้นบ้างในปฏิบัติการล่าฝันซีซั่นที่ สิบสอง ครับ Springfield บุกบ้าน af12 สร้างสีสันการแต่งตัวให้นักล่าฝัน
สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้พี่เป็นตัวแทนของแบรนด์ Springfield น้องๆน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือใส่เสื้อผ้าในบ้านนะครับให้ให้ทางแบรนด์แนะนำก่อนนี่คือคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะพี่ชื่อเจี๊ยบนะคะพี่เป็นตัวแทนของแบรนด์ Springfield สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ๊กค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็พี่ไก่นะครับคือปกติพี่พี่ดูแลเรื่องแฟชั่นกับเพลงให้กับ Vogue Thailand
ใส่เสื้อผ้า Springfield มาได้สองอาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ชอบ ชอบอย่างเดียวเลยถูกใจไหมถูกใจไหมสวยไหมถูกใจ โอเคพี่อยากเล่าเกี่ยวกับแบรนด์ Springfield นิดหนึ่งนะคะ แบรนด์ Springfield เนี่ยเราเป็น casual wear นะคะแล้วก็มีสาขากว่า ห้าสิบ สาขาทั่วโลกเลย Springfield เองเชื่อว่าเราสามารถสร้างลุคของน้องๆทุกคนเนี่ยให้ดูดีกว่าที่น้องเป็นได้ ก็เลยเกิดเวิร์กช็อปวันนี้ขึ้นมานะคะเวิร์กช็อปคือการที่เราจะเปลี่ยนลุคของเรายังไงให้เราดูดี วันนี้พี่อาจจะขอแนะนำสินค้า Springfield นะคะว่ามีอะไรบ้างทุกคนลุกขึ้นมาแล้วก็มาดูกันได้เลยค่ะคืออันนี้ของผู้หญิงก่อนอันนี้จะเป็นสไตล์กิโมโนทีนี้ของผู้ชาย
ของผู้ชายนะครับ
ของผู้ชายอันนี้เป็น micro print micro print นี่ที่นี่คืออะไรก็คือรายละเอียดลายเล็กๆน้อยๆซึ่งในเนื้อของเนื้อลายเองเนี่ยน้องลองดูได้อันนี้คือเป็นแบบ beach มากๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันดูนะคะ
เราเป็นนักล่าฝันที่ที่อยากดูดีขึ้นประสบความสำเร็จก็ celebrate yourself คือ สไตล์ของตัวเองให้มันดูดีขึ้นชัดเจนขึ้นทีนี้อยากให้น้องเลือกคนละหนึ่งชุด ไปแต่งมาแต่พี่จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับแล้วก็ทีมที่ชนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้เลือก รองเท้ากลับบ้านไปเลย แล้วก็ให้เลือกอ c เซสซอรี่อะไรก็ได้หยิบใส่ถุงกลับบ้าน
กลับบ้าน อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้ให้ทุกคนออกมาเขียนคะแนนให้เพื่อนห้ามห้ามลงให้ทีมตัวเองนะครับทีมผู้หญิงชนะ มีคนที่ได้คะแนนเยอะสุดคือเบนหญิง อ่ะทีนี้งั้นเดี๋ยวพี่ให้ของขวัญถุงถุงถุงใส่ของได้เลยนะอยากใส่อะไร
รองเท้าที่ใส่อยู่ก็ได้
โฟกัส วี สอง มาริว วี เจ็ด และ Max วี สิบสอง ยกทัพบุกโรงพยาบาล
ปวดข้างในหูเลยหรือว่าไงหมอทางนี้เจ็บไหม
ในในหู
เดี๋ยวอาจจะต้องไปส่องดูนิดนึงเนาะ
ตอนไปโรงพยาบาลมารอบนึงนะครับหมอบอกว่าเป็น ลำไส้อักเสบ
ยานี่กินเองหรือว่ายาหมอให้
ยาของหมอให้
หมอให้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวหมออาจจะต้องจัดยาแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูที่โรงพยาบาลนิดนึงเดี๋ยวหมออาจจะต้องพาไปที่โรงพยาบาลนี่
ครับครับ
รู้สึกปวดเลยใช่ไหม
มันจะครับตอนกดไปรู้สึก
เออ
หูแดงอักเสบนะคะ นะคะ เดี๋ยวหมอจะให้ยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบไปทานก่อน แล้วก็จะมีหยอดยาหยอดหูเป็นยาฆ่าเชื้อหยอดหูเอาไว้นะคะ
Dance Trainer เทรนบุคลิกภาพให้นักล่าฝัน เพิ่มราศีซุปตาร์
เออวิกนี้มันเป็นชุด
เสื้อเป็นชุด
เสื้อยืด
Bike for Mom ค่ะ
อ๋อโอเคครับเนื่องจากชุดมันไม่มีโครงหัวไหล่ไม่มีสูทคลุม หนูจะต้องยืนให้สง่า รวมถึงวิธีการเดิน ครูจะขอดูวิธีการเดินอยู่บนเวทีวิธีการยืน เป็นแบรนด์ระดับโลกครับ โบ๊ท วี สิบ ดูครับ เสื้อตัวละห้าแสนครับ เข็มกัดอนละล้านห้า นี่ อ๋อ กลายเป็นชุดเด่นกว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้าเด่นกว่าตัวเรา เพราะฉะนั้นจะต้องฝึกยืนให้ตัวเราอ่ะเด่นกว่าเสื้อผ้าให้เสื้อผ้าเป็นอุปกรณ์ที่เสริม ค่อยๆยกข้อมือข้อศอกขึ้นมาโพสเท้าเอวช้าๆนั่นแหละ ดีขึ้น ดีครับ ถ้าเดินมา แล้วโพสขึ้นช้าๆแล้วค่อยๆวาง เสื้อตัวนี้จะเป็นตัวละเป็นแสน หายใจตามปกตินะครับอย่ากั้นหายใจ ให้เป็นปกติครับพอยืนโพสเสร็จปุ๊บล่ะจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็มองเสื้อนิดนึงแล้วก็มองถูกไหมครับแล้วก็เดินต่อปึ๊บทุกคนโพสครับ ให้สมกับราคาเสื้อตัวละ แปดแสนห้าหมื่น ครับ ตัวละ แปดแสนห้าหมื่น ครับ
ครูก้องสอนเจาะนักล่าฝันคำต่อคำโน้ตต่อโน้ต
บอกมา
ใคร
บอกมา
หนอ ปราณี ไม่มี
เสื่อมคลาย
จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนไม่ว่า
เออสั้นยาวบ้าง
ใคร หนอ ใค กันนะให้เราขี่คอมันโอเคป่ะคะ
ก็ได้นะ ใครใครกันนะให้เราขี่คอ
เพิ่งรู้ว่าแม่
อย่าเชื่อมเพิ่งรู้ว่าแม่เนี่ยหนูกำลังเพิ่งรู้ว่า รู้ว่าแม่ฮะฉะนั้นแยกกันทุกคำออกมาเพิ่งรู้ว่าแม่พูด
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าแม่
รู้ว่าแม่รู้ก็ตัดออกเลย
เพิ่งรู้ว่าแม่
ว่าแม่ว่าแม่ว่าแม่ก็เหงา เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ต้องใส่เมโลดี้ พูดก่อนจะกี่วันคืนจะผ่านไปต่อจะกี่ฤดูจะผ่านมา
เทใจ
เทใจเทใจ ใจเอไปเลยนะเอาใหม่
เทใจ ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ไม่
แน่นอนเออต้องนอนนี่นะ
นอน
เออ เราเล่นดนตรีอยู่แล้วเราจะต้องรู้ว่าสัดส่วนของโน้ตหรือสัดส่วนของคำเนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นยังไงถูกปะ
ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไร
ก็รักเธอแล้วแต่แล้วแต่อันนี้ครูเป็นไกด์ให้ฟังว่า มันควรจะมันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นของยูอ่ะ
ครูเงาะบิวนักล่าฝันมโนถึงแม่เรียกน้ำตาท่วมบ้าน AF
เด็กๆทุกคนคะ เลือกหยิบเก้าอี้มาคนละหนึ่งตัวจะเป็นเก้าอี้นี้หรือเป็นเก้าอี้แบบนั้นก็ได้
ให้คุณจินตนาการภาพของแม่ นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้าคุณ แววตาคู่นี้ ที่มองเราด้วยความรักมาโดยตลอด แววตาคู่นี้ ที่เราจำได้เสมอตอนเราเป็นเด็กๆสัมผัสที่เขาโอบกอดเรา สัมผัสที่เขาเช็ดตัวให้เราตอนที่เราไม่สบาย ฟังเสียงของเขา เสียงที่เขาคอยบอกคอยเตือนแต่ฟังลงไปในหัวใจของเขาว่าคราวนี้เสียงที่แท้จริงของเขาเขาพูดว่าอะไร ให้หนูพูดสิ่งที่หนูอยากจะขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณเขาทั้งหมดในสิ่งที่เรารู้สึก
ขอบคุณ สู้แล้วก็ดิ้นรนเพื่อครอบครัวของเรามาตลอด
ทุกความผิดที่เราเคยทำพลั้งพลาดไปไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ดีขอโทษเขาพูดออกมาให้หมดค่ะลูก เปลี่ยนเป็นภาพแม่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลอย่ามาตีหนูอย่ามาด่าหนูเสียงของเขาที่เราเคยรำคาญเงียบเถอะนะ ใช่ค่ะตอนนี้เขาเงียบแล้ว ชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้จะไม่มีผู้หญิงคนนี้อีกต่อไปในขณะนี้คุณหมอบอกว่าให้คุณกล่าวลาค่ะ กล่าวลาเขา เรากับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณรู้สึกถึงมือของแม่ที่ขยับ คุณรู้สึกถึงมือของเขาที่เอื้อมมาแล้วลูบหัวของคุณ
ปลอบคุณได้ยินเสียงที่เขาพูดเหมือนที่เขาเคยพูดประจำตอนเด็กๆว่า ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก คือครูเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการสื่อหรอกค่ะแต่ครูอยากให้ให้เราได้กราบเขาจริงๆสักครั้งเพราะครูไม่รู้ว่าวันเสาร์เขาจะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ขึ้นไปกราบแม่หรือเปล่า นะคะให้กราบเขาลงไปจริงๆเอาหัวใจเราแนบลงไปกราบเขาด้วยใจของเรารู้สึกถึงสัมผัสที่เขามาได้ยินเสียงของเขาว่าเขารักเรามากแค่ไหนในแบบของเขาในวิธีของเขานะคะแล้วใช้แรงนั้นนะเป็นแรงที่เราออกไปเล่นไปร้องให้เขาฟัง
ชาวโซเชียลลุ้นสองต่อเสาร์นี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่และคะแนนใครเสี่ยงตกเหวมากที่สุด ชาวโซเชียลลุ้นสองต่อเสาร์นี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่และคะแนนใครเสี่ยงตกเหวมากที่สุด พรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะถึงวันที่น้องๆได้แสดงคอนเสิร์ตต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศในโจทย์เพลงเพื่อแม่ น้องๆนักล่าฝันและทางทีมงานเองก็ได้เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีเพื่อให้คอนเสิร์ตในโจทย์เพลงเพื่อแม่วันพรุ่งนี้ออกมาดีที่สุด อย่างที่ทราบกันนะครับว่าชาวโซเชียลต่างพากันคาดเดาว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไม่มีคนลากกระเป๋าออกจากบ้านในวันแม่เหมือนอย่างซีซั่นก่อนๆหรือไม่ซึ่งผมก็บอกได้เลยนะครับว่าผมเองก็ไม่ทราบจริงๆครับ เพราะเหตุนี้ครับทำให้เราไม่สามารถไว้วางใจคะแนนโหวตได้เลยครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคะแนนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาใครจะนำใครจะรั้งท้ายกันบ้าง คนที่คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งยังคงเป็นหนุ่มโฟกัส วี สอง ครับที่คะแนนแซงนักล่าฝันคนอื่นๆมาอย่างขาดลอย ส่วนสามอันดับปากเหวเรียงจากมากไปหาน้อยนำมาด้วยโบ๊ท วี สิบ พลอยใส วี ห้า และรั้งท้ายด้วยสาวแพรว วี หนึ่ง แต่ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คะแนนโหวตในสัปดาห์นี้ครับก็คงจะเป็นคะแนนของหนุ่มโจ๊กเกอร์ วี สาม ที่พุ่งจากคะแนนในหลักหน่วยขึ้นมาเป็นหลักสิบเป็นครั้งแรกงานนี้ก็อดหวั่นใจไม่ได้นะครับว่าจะซ้ำรอยสาวเจ้าโอ วี สิบเอ็ด ที่คะแนนกลางสัปดาห์พุ่งในสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันแต่กลับต้องเป็นคนที่ลากกระเป๋าออกจากบ้านไปอย่างคาดไม่ถึง เหตุการณ์นี้คงพอจะบอกได้นะครับว่าคะแนนไม่มีความแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วโหวตไว้ก่อนดีกว่าครับก่อนที่เหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดจะเกิดกับนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบครับ ติดตามชีวิตของเหล่านักล่าฝันในรูปแบบเรียลิตี้ได้ทาง True Vision ช่องหมายเลข เก้า และในระบบ เอช ดี ช่องหมายเลข สามสามสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง True AF สิบสอง Live Concert ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง True for You หมายเลข สี่ และช่อง Reality เอช ดี หมายเลข สามสามสาม และชมออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่พลาดสักนาทีโดยแอปพลิเคชัน True Visions Anywhere ส่งคะแนนเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ดูผ่าน True Visions พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า ยู เอส เอส ดี Vote กดดอกจัน สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน สอง หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โหวตสะดวกจุใจครั้งละ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย โหวต กดดอกจัน สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ดอกจันจำนวนโหวต ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ทุกช่องทางราคา สี่ บาทต่อ หนึ่ง โหวต เฉพาะระบบ True Move H เท่านั้น ติดตามชม True Moments Daily Highlights ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาวันนี้ครับ ปฏิบัติการล่าฝัน ขอลาไปด้วยบทเพลงของหนุ่มๆในบ้าน AF จะฟังเพลินและฟินหูแค่ไหน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีแม้น้ำตาจะลินและไหล อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป But I still I know that it's not enough. สบายดีไหมจะไปที่ไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา อยากขอบใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ
พรุ่งนี้พบกับคอนเสิร์ตสัปดาห์ที่ หก กับโจทย์เพลงวันแม่ พวกเขาทั้ง เก้า จะสื่อความรักถึงแม่ผ่านเสียงเพลงได้ซาบซึ้งแค่ไหน แล้วใครจะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านเป็นคนที่ สี่ ต้องติดตาม